ไป รู้จักกับบินบรบือครับพี่น้องตอนนี้นะหมูหันสิพาพี่น้อง เอฟ ซี หมูหันครับรับชมแบบ High Definition นะคือว่าไงว่าภาพต้องคมชัดครับแล้วก็ เห็นฮอดรูขุมขนครับพี่น้องครับตอนนี้นะหมูหันพัฒนาให้พี่น้องแฟนคลับหมูหันเนี่ยได้เบิ่งว่าต่อไปนี้ช่องหมูหันก็สิเฮ็ดให้เกษตรกรหรือว่าคนที่ติดตามหมูหันนี่บ่ผิดหวังครับเพราะว่าหมูหันลงทุนครับ ตอนนี้ลงทุนเกือบแสนครับพี่น้องครับหลายแสนเลยล่ะเพราะว่าผมเฮ็ดต้องการให้เอ่อ เอฟ ซี หมูหันน่ะได้เบิ่งของดีครับแล้วก็ได้เบิ่งคิดว่า เอ่อเราต้องพัฒนาเจ้าของให้มันดีขึ้นครับบ่แม่นเฮ็ดให้มันให้มันส่ำเก่าครับพี่น้องแล้วก็หมูหันซื้อมาได้ประมาณ เอ่อก่อนโควิดที่เข้ามาครับบ่ได้ใช้นะครับ ที่ใช้ของฟาร์มดอนมหาเป็นฟาร์มแรกครับตัวนี้ครับผมลงทุนมาเกือบแสนครับพี่น้องครับแล้วก็ ผมมี ไม้กันสั่นนะครับตัวนี้ไม้กันสั่นตัวนี้ยังได้ใส่เลยครับก็สิมาใส่ของฟาร์มของบินนี่ครับอันนี้คือไม้กันสั่นของกล่องตัวนี้ครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนี่ครับเกือบแสนพี่น้องครับทุกอย่างครับเพราะว่าต้องการให้คือหมูหันเก็บโตอยู่ช่วงเนี้ยเก็บโตบ่ได้เฮ็ดคลิปประมาณเกือบหันบอกว่าไงบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนี่ประมาณเกือบ เอ่อ สามสี่ เดือนครับเพราะว่าหมูหันบ่มีบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังนะแต่ว่าผมก็พยายามที่ศึกษา แล้วก็พัฒนาเจ้าของครับขออนุญาตพัฒนาจุดด้อยเจ้าของครับอันที่หนึ่งนะผมสิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งแบบ เอ่อหนึ่งคือมืออาชีพนะครับภาพดีตัดต่อดีนะครับแล้วก็ความคมชัดแล้วก็แล้วก็ต้องสื่อสารกับพี่น้องครับ มื้อนี้นะผมก็ได้รับเกียรติจากบินบรบือครับก็คือเว้ากันมาโดนแล้วครับว่าสิได้มาถ่ายคลิปอยู่นี่ครับฝนบ่ตกครับที่แรกมันก็คือครึมๆหมูหันก็เลยพาได้มานะจริงๆนัดกันไว้แปดโมงเช้ามากินข้าวอยู่นี่ครับพอดีเอ่อบินก็ได้ไปกางแล้วก็เอากุ้งใส่กุ้งมาสู่กินกับแซ่บครับพี่น้องครับเพราะช่วงนี้หมูหันเข้าคอร์สลดน้ำหนักครับคือลดอาหารตัวนี้บ่กินแป้งครับที่นี่ครับผมกับพาพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งแนวคิดของเราว่าเป็นหยังครับเป็นอ่าวัยรุ่นยุคใหม่คือบ่ไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพเป็นหยังคือต้องมาเลี้ยงควายพี่น้องครับแล้วก็จริงๆมาเจาะประเด็นหลายอย่างแล้วล่ะมีหลายช่องหลายอย่างมาเฮ็ดแล้วแล้วทีนี้ผมเลยว่า บ้านผมอ่ะห่างจากบ้านบินแค่สามกิโลครับสามกิโลบ่ไกลกันว่าไงย่างมาก็มาฮอดครับก็คือเอ่อตัวแรกควายผมยังขึ้นก็คือจูงแม่ผมจูงมาให้ให้เจ้าเทพมงคลผสมจริงอยู่นี่นะครับผมก็เลยว่าอ่ะผมก็สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งแนวคิดแล้วก็วัยรุ่นยุคใหม่มาเลี้ยงควายครับพี่น้องครับแล้วก็ให้มามื้อนี้ผมตั้งใจเลยว่าให้บินแต่งตัวหล่อๆเลยครับแต่งตัวหล่อๆครับเฮ็ดทำหน้าเฮ็ดผมพร้อมครับพี่นี่ <laughs> บ่เล่นครับแล้วก็สิได้มาให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ผมคิดว่า ผมคิดว่ามันพัฒนาแบบนี้แล้วผมก็คิดว่า เกษตรกรที่ติดตามหมูหันนะครับก็สิได้เห็นภาพที่มันคมชัดขึ้นครับผมลงทุนกับกับกับงานนี้หลายพี่น้องครับเพราะว่าผมคิดว่าผมต้อง ตอนนี้นะหมูหันสิเฮ็ดเทิง เอ่อเฮ็ดเทิงสิเฮ็ดค่ายเพลงพี่น้องครับตอนนี้หมูหันแต่งเพลงแล้วครับมีให้อาจารย์วุฒิชัยครับเป็นอาจารย์อยู่คณะรัฐศาสตร์มหาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดครับเป็นหมู่หมูหันเองครับเป็นเพื่อนสนิทหมูหันแต่งเพลงให้แล้วนะทั้งหมดสามเพลงครับ สองสามเพลงตอนนี้กำลังสิไปให้กำลังสิไปจีบอาจารย์ทางขอนแก่นครับให้เพิ่นเรียบเรียงดนตรีให้ครับเพราะว่าต่อไปนี้ก็อยากสิเฮ็ดคือหนึ่งก็คือให้สาระความบันเทิงกับชาวบ้านเป็นเอ่อแล้วก็เฮ็ด เพลงให้เพิ่นได้พี่น้องได้เบิ่งครับเพราะว่าคิดว่าอาจจะบ่ดังครับแต่ว่าคิดว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็เฮ็ดให้คนได้เบิ่งครับแล้วมื้อนี้ครับวันนี้บินกำลังเว้าเว้าโทรศัพท์อยู่ผมก็เลยมาไลฟ์สดท่าเพราะว่ามื้อนี้หมูหันสิมาตามติดชีวิตของบินครับแล้วก็พามาเบิ่งควายงามตัวแต่ละตัวอยู่นี่แล้วก็ ตอนที่หมูหันมาถ่ายคลิปตอนนั้นคอกงัวคอกควายเท่านั้นทันได้แล้วครับนี่เฮ็ดคอกใหม่ใหญ่กว่าเก่าพี่น้องครับตอนนั้นบ้านทันได้เฮ็ดแล้วทันได้เฮ็ดบ้านครับบ้านทันได้เฮ็ดนะครับแล้วก็คอกควายได้เฮ็ดแล้วก็ห้องนี้ที่เป็นห้องสำหรับวางถ้วยทุกอย่างทันได้เฮ็ดทุกอย่าง ผมพาพี่น้องมาเบิ่งให้เก็บรายละเอียดทุกอย่างว่าเนี่ยอยู่บ้านเราพัฒนาด้วยความเชื่อมั่นนะครับก็สามารถอยู่ได้และก็สามารถรวยได้ครับครับเป็นชาวเป็นชาวบ้านอ่าเป็นวัยรุ่นยุคใหม่สามารถซื้อควายได้ตัวละสองล้านพี่น้องครับแล้วก็มีเฮ็ดสามารถสร้างอาชีพให้คนข้างๆบ้านพี่น้องก็มาตุ้มมาโฮมกันพี่น้องครับแล้วก็สามารถรับแขกได้ ผมสิถามว่าบินมีมีรายได้จากหม้องใดแหน่ <coughs> อีกหม้องหนึ่งเพราะว่า สิถามว่าอยู่ได้จั่งใดรายได้มาจั่งใดแหน่จั่งซี้นะครับเพราะว่าบางเทื่อคนที่เบิ่งคลิปเนี่ยสิรู้ว่า เส้นทางการเงินของคนที่อยู่บ้านนี่ต้องหาแบบใดแหน่ครับผมก็สิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็ อ้ายลองซาวด์ดนตรีห้องอัดหมู่ผมบ่ครับ เอ้าเอาเบอร์โทรมาให้ผมเลยครับเอาผมสิลองนะครับ หมูหันออกมาเดินทางนี้โดยตรงเลยครับติดตามเอ่อผมก็บ่กล้าออกมาเพราะว่าหนึ่งก็คือผมยังติดในระบบว่าผมต้องเป็นข้าราชการอยู่เพราะว่าผมต้องการสิทธิ์รักษาพยาบาลให้พ่อกับแม่ครับคือเหตุผลที่ผมเป็นที่ผมยอมเป็นตำรวจน้อยทุกมื้อนี้ครับเพราะว่าผมต้องการให้เป็นอ่าอย่างน้อยๆเวลาผมเจ็บป่วยหรือว่าพ่อผมเจ็บป่วยผมได้สิทธิ์รักษาพยาบาลครับเพราะว่าเงินเดือนที่ได้มาก็คือส่ำเงินทอนครับบ่แทบบ่เหลือหยังผมต้องเฮ็ดอาชีพเสริมครับผมเฮ็ดอาชีพเสริมหลายอย่างผมขายฮอดอึ่งครับขายอึ่งขายเห็ดตะเผาะนะครับขายฮอดตั๊กแตนนะครับยามหน้าตั๊กแตนก็ขายตั๊กแตนหน้านี้ผมก็ขายอึ่งครับโลละสามร้อยกว่าบาทครับโลละสองร้อยแปดสิบบาทแล้วแต่เขาเจ้าส่งมาซี้นะครับ คือผมเฮ็ดอาชีพทุกอาชีพถ้าผู้ใดติดตามผมมาตั้งแต่ต้นสิรู้ว่าผมไปขายฮอดอึ่งครับนะครับก็คือว่าง่ายๆว่าเราก็ค่อยๆเฮ็ดให้คือเราอันเงินใดที่อันไหนที่เป็นเงินเราเฮ็ดหมดครับแล้วก็มื้อนี้ครับผมก็เฮ็ด YouTube เพราะว่าอ่าถามว่า YouTube ทุกมื้อนี้ผมได้เงินหลายบ่บ่ค่อยได้หลายดอกเพราะว่ามันมีโควิดเข้ามามีรายได้เพราะว่ามันแทบบ่ได้หยังแต่เราสร้างตัวตนได้แล้วเฮ็ดให้เฮ็ดให้คนติดตามเราได้ความบันเทิงแล้วก็ได้สาระความรู้แล้วก็ได้เบิ่งเปรียบเทียบราคางัวควายครับพี่น้องครับแล้วก็มื้อนี้ที่ผมเข้ามาฟาร์มนี้เพราะว่าผมอยากให้พี่น้องที่ติดตามหมูหันนะครับสิได้เบิ่งทิศทางการตลาดในการเลี้ยงควายพี่น้องครับเพราะว่าเราสิได้รู้ว่าต้นอ่ามันเราเห็นแล้วเพราะว่าผมไปถ่ายตามตลาดนัดเนี่ยมันจะเป็นพวกเวียดนามมาซื้อนี่คือราคาควายเนื้อครับแล้ววันนี้ผมพาไปเบิ่งฟาร์มใหญ่ๆคือราคาควายงามครับมานี่เร็วเนาะอ่าคนสวยออกกล้อง มาออกกล้องแป๊บนึงเร็วทักทายแฟนคลับเร็วแล้วก็ไปอาบหน้าแต่งหน้าสวยๆมานะครับ เอาเอามาออกกล้องข้างหนึ่งนะครับแม่แป๊บนึงแป๊บนึงมามามานี่ครับอันนี้นะครับก็คือน้องหยังครับ
น้องเพชรจ้า
น้องเพชรนะครับเป็นคนจูงควายประกวดนะครับตรงนี้นะครับน้องเพชรก็คือเป็นหลานของบินบรบือครับกับมื้อนี้นะครับก็คือท่านได้อาบน้ำมันบ่ครับมื้อนี้ ไปอาบน้ำมาไปเขากล้องเด้อวันนี้นะเอาเดี๋ยวมาคือน้องเพชรนี่ครับถ้าผู้ใดติดตามอยู่ในวงการควายงามครับน้องเพชรจะเป็นคนอ่าจูงควายประกวดครับพี่น้องครับให้บินนะครับ ก็คือมื้อนี้นะผมก็สิพาพี่น้องครับ มาเบิ่งนะครับ มามาเบิ่งควายงามครับ มาเบิ่งคอกมาเบิ่งการให้อาหารบริหารจัดการการเฮ็ดแปลงหญ้าครับมื้อนี้ผมก็สิพอ เอ่อให้พี่น้องได้เบิ่งแบบเจาะลึกครับ เพราะว่าก็คือหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งคือว่าอยู่บ้านติดกันแต่บ่มีเวลามาหากันเพราะว่าผมยากครับแล้วก็ช่วงนี้มันมีโควิด แต่ว่าจังหวัดสารคามจริงๆแล้วบ่มีผู้ติดเชื้อโควิดครับแล้วก็แต่ว่ามีแค่คนผ่านมานะครับคือติดมาแต่บุรีรัมย์แล้วก็เอาไปโรงพยาบาลสารคามเพิ่นก็ตายครับ แต่ว่า ที่นี่ครับคือบ้านเขาบ่มีเชื้อโรคนะครับแล้วนี่ผมก็เลยว่าแต่ว่าเวลาผมไปถ่ายคลิปอื่นนี่ผมจะปิดปากปิดจมูกนะครับแล้วก็เฮ็ดป้องกันของทุกอย่าง แต่ว่าอยู่นี่นะครับก็คือผมก็คือกักตัวของไว้ตลอดเวลาแล้วแล้วก็อยู่นี่คือบินบ่ได้ออกไปไสครับก็อยู่นี่นะครับผมก็เลยว่าอ่ะบ่เป็นหยังนะครับก็ถือว่าบ้านเราก็สิสามารถควบคุมได้แล้วนะครับ ผมก็เลยบ่ได้ปิดจมูกครับพี่น้องครับก็นี่ก็ต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่าบางเทื่อผมปิดปากปิดดังหลายมันก็เฮ็ดให้เสียอรรถรสในการเบิ่งครับพี่น้องครับอ่ะนะครับแล้วก็มื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งมารู้จักกับอ่าบินวรบือครับเบื้องหลังเขาเจ้าเป็นจั่งใดแหน่แล้วก็อ่าแนวคิดเขาเจ้าเป็นจั่งใดนะครับแล้วก็สิได้สัมภาษณ์แบบลึกๆครับ ผมอาจสิเฮ็ดคลิปยาวๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับแล้วอาจสิแบบ เป็นคลิปที่ว่าเบิ่งแนวคิดเพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งควายแล้วก็มาเบิ่งควายงามแต่ละตัวนะครับผมอยากให้พี่น้องว่าอยากเบิ่งแบบใดก็บอกผมเพราะว่าผมสิเฮ็ดให้ถึงถูกใจกับอ่า เอฟ ซี หมูหันครับก็คือ ผมอาจจะเอาเป็นคลิปแรกเป็นคลิปแนวคิดให้พี่น้องได้เบิ่งว่าให้เรามีแรงกระตุ้นในการอยากเลี้ยงควายครับ อันที่สองอาจจะเป็นการพาเบิ่งควายงามนะครับแล้วอันที่สามอาจจะเบิ่งแปลงหญ้าหรืออาจจะเป็นคลิปเดียวรวมกันก็ได้ครับพี่น้องอันนี้ผมกำลังสิคิดอยู่นะครับก็มื้อนี้ผมดีใจหลายครับที่ได้มามามาหม้องนี้เพราะว่าจริงๆมันเป็นบ้านติดกันนะแต่ว่าบ่มีโอกาสได้พ้อกันเลยครับเพราะว่าต่างคนต่างยากครับผมก็เฮ็ดงานยากครับน้องเพิ่นก็ยากเพราะว่า <coughs> คนมีชื่อเสียงคนดังก็ต้องยากเป็นธรรมดาครับก็เป็นกระแสที่ดีครับพี่น้องครับผมเคยมาเฮ็ดคลิปเทื่อแรกอยู่นี่ครับกับน้องบินตอนนั้นนะครับอ่าเป็นคลิปที่แจ้งเกิดหมูหันเลยครับเพราะว่าตอนนั้นมีคนติดตามมีคนเบิ่งอยู่ประมาณเกือบ เจ็ดแสน คนครับคลิปที่ผมมาถ่ายคลิปแรกครับอ่าควายงามดอนมหานะครับอ่าสามารถแซงของช่องไทย ที พี เอส ไว้ว่าลูกผู้ชายควายงามมันมียอดวิวแค่ห้าแสนกว่าครับแต่หมูหันเฮ็ดมาได้ร้อยเกือบ เจ็ดแสน ครับก็เลยว่าเอ้า บ่เป็นหยังเดี๋ยวรอบนี้ผมสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่แล้วผมอยากสิโฆษณา เอ่อว่า จังหวัดสารคามเฮาอำเภอบรบือก็มีของดีครับพี่น้องครับเพราะว่าบางเทื่อเฮาเห็นในสื่อต่างๆนี่ก็เห็นตั้งแต่อยู่ทางเอ่ออุทัยธานีนะครับอยู่หั้นอยู่นี่นะครับผมก็ว่าผมอยากสินำเสนอว่าบรบือเฮาเนี่ยก็มีของดีครับมีของดีมีคนที่เป็นมีคนที่มีคุณภาพครับแล้วก็อยากให้พี่น้องเนี่ยมาเบิ่งแนวคิดนะครับเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ พี่วีรยุทธ์ผมสวัสดีครับหมูหันผมมือใหม่เพิ่งเลี้ยงวัวครับอาหารอาชีพเสริมรับราชการเหมือนกันครับเพราะว่าทุกมื้อนี้นะครับอาชีพข้าราชการไม่ไม่ได้รวยครับไม่รวยแต่ไม่จนแต่ว่าสิ่งที่มีกันคือว่ามีหนี้ครับหมูหันเหตุผลที่หมูหันสามารถมีควายได้นั่นที่ผมซื้อเนี่ยคือว่าผมเนี่ย ก็กู้มาพี่น้องครับผมกู้มาล้านสองครับมาซื้อควายเลี้ยงเนี่ยครับคือถ้าถามว่าเงินเดือนที่เหลือเก็บในการที่มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยผมบ่มีครับแต่ว่าผมมีต้นทุนที่ผมติดผมผมก็ต้องกู้มานะครับ <laughs> จั่งซี้ก็อันเมียบ่รู้ว่าราคาเป็นแสนครับ ตั๋วว่าสองสามหมื่นครับ เพราะว่าหั้นห่ารู้บ่ได้เฮ็ดครับ เพราะว่าของผมเนี่ยคือบางเทื่อนะการเว้าความจริงบางเทื่อเพิ่นก็สิบ่อยากให้เราเฮ็ดครับ แต่ว่าผมมักครับ ผมมักในอาชีพนี้ครับ เพราะว่าผมคิดว่าหนึ่งคือผมเฮ็ดแล้วผมมีความสุขครับ เพราะว่าปกติแล้วแต่สมัยกี้ผมบ่ได้มีการแสดงออกครับ ผมฝันว่าผมอยากมีค่ายเพลงของเจ้าของ ผมอยากจะมีช่อง ยูทูบ เป็นของเจ้าของ อยากสิมีชื่อเสียงครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มจะมีคนติดตามแล้ว ผมก็เฮ็ดความฝันผมก็คือผมสิพัฒนาให้ของมันดีขึ้นครับ แล้วก็ต่อไปคือสิลองลองเฮ็ดเพลงเบิ่งครับ อาจสิเอาเพลงมาร้องเล่นเบิ่งบ่มีต้นทุนอาจจะไปอัดห้องเสียงมา หาฟลุกจักเพลงหนึ่งครับพี่น้องครับ อันนี้คือความคิดของผมนะครับ มื้อนี้นะครับก็เดี๋ยวน้องเพิ่นบอกโทรศัพท์กับ อ่า เขาเอิ้นว่าก่อน คือมื้อนี้ผมสิมาอยู่นี่เกือบหมดมื้อครับ เพราะว่าเราสิค่อยๆเก็บรายละเอียด เพราะว่าแต่กี้ผมก็แค่เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายไปเฮ็ดเฮ็ดแบบบ่มีคุณภาพเนาะ แต่บัดทีนี้ผมก็สิเฮ็ดแบบมีคุณภาพ คือผมสิค่อยๆเก็บช็อต ผมไปฝึกวิวิทยายุทธมาแล้วครับ ต่อไปนี้พี่น้องก็สิได้เบิ่งบ่อายผู้ใดครับ ผมก็เฮ็ดให้มันได้คือจั่งนายฮ้อยร้อยล้านครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดดีครับ ผมก็สิเฮ็ดให้เพิ่นให้แบบว่ารายการผมบ่น่าเบื่อ มีเสียงเพลงคลอจักหน่อยหนึ่งสิมาปรับ คือว่าง่ายสิมานั่งเก็บรายละเอียดใหม่ครับ เพราะว่าแต่กี้หมูหันเฮ็ดก็คือเฮ็ดแบบง่ายๆครับก็คิดว่า โอ้ย คนเฮ็ดช่องงัวควายมีแค่บ่กี่ช่อง มีช่องลูกข้าวเหนียวเที่ยวอีสาน มีช่องหมูหัน มีช่องนายฮ้อยสี่แปดนะครับ ประมาณนี้ครับ ที่ผมจำได้ มีห้องชัดเจนฟาร์มครับ ทีนี้โอ้ พอนี้พอคนเริ่มเฮ็ดหลายแล้วครับ ประมาณตอนนี้เกือบสามร้อยสี่ร้อยช่องไล่ชื่อบ่หมด เราต้องพัฒนาเจ้าของครับ ผมก็เลยว่าผมต้องค่อยๆพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆ เพราะว่าหนึ่งผมก็เฮ็ดว่าผมต้องเป็นสื่อที่สามารถยืนอยู่ในสังคมนี้ได้ให้นานที่สุดครับ แล้วก็คนที่เบิ่งผมต้องได้ประโยชน์ได้ความรู้ครับ หมูหันเฮ็ดเสริมไปเรื่อยๆคือจั่งหมูหันหมูหันไปเข้าภูธนะฟาร์มหั้นครับ หมูหันบ่ได้ไปขายงัวให้เพิ่น แต่หมูหันไปเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งว่า การเฮ็ดอาหารลดต้นทุนมันเป็นจั่งใดจั่งซี้ครับ ผมก็เข้าไปให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็ยอดวิวอาจจะบ่สูง แต่ว่าหากผู้ใดเข้าเบิ่งก็ได้ประโยชน์ครับ เอานะครับ มาที่นี่นะครับ มื้อนี้นะครับหมูหันขออนุญาตเตรียมตัวก่อน เพราะว่ามื้อนี้หมูหันสิได้ไปขออนุญาตเก็บรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็สิมาอ่าเฮ็ดคลิปคุณภาพให้พี่น้องเบิ่งครับ เอามื้อนี้นะครับผมสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่น่าหันห้ามื้อนี้ผมสิได้ไปตั้งด่านโควิดอยู่ประมาณตอนอ่าสี่โมงแลงครับหันห้าผมเฮ็ดทันนะครับผมสิเอาลงให้เบิ่งภายในคืนนี้ครับถ้าบ่ทันก็คือมื้ออื่นเช้าสิอัปคลิปครับ เพราะว่าหันห้าอัปยามมื้อคืนคนบ่เบิ่งแล้วมื้อนี้ยู ยูทูบสิตัดว่าเป็นคลิปไม่มีคุณภาพ แล้วมันก็จะไม่มีใครดูครับ ผมสิอัปคลิปประมาณยามมื้อเช้าครับ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับผมพบปะพี่น้องคนนี้ก่อนสวัสดีครับ